เดียวกันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับคุณป้อง ณวัฒน์และคุณมิ้น ชาลิดา
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีเลยนะฮะวันนี้มากันสี่ท่านสองคู่นะครับเมื่อสักครู่นี้อยู่ด้านหลังนะครับคุยกับพี่ป้องพี่ป้องบอกเฮ้ย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่มีเต้นด้วยเว้ย พี่เมื่อสักครู่นี้เรียกแค่ว่ากระดิกเท่านั้นเองครับผมพี่
เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากครับ
พี่แค่นี้เอง นะแต่โอเคนะครับน่ารักมาก
ครับผม
น่ารักมากนะครับเดี๋ยวให้ทั้งสี่คนก่อนอันนี้ยังไม่จับเป็นคู่นะครับเป็นคนๆไปก่อนนะครับอธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าภาพรวมของโชว์เมื่อสักครู่นี้คืออะไรครับ
อ่ามีก่อนแล้วกันนะคะก็จริงๆแล้วคืออยากจะมาพูดถึงคำในวันนี้นะคะ
จ้ะ
คือ Al di là dell'amore นะคะ คือจริงๆเป็นภาษาอิตาเลียน
ครับผม
ค่ะคือก็คือมันแปลว่า beyond love ก็คือเกินเกินกว่าความรัก ซึ่งจริงๆวันนี้เรื่องราวที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากจะมาบอกว่าไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือว่าข้ามช่วงเวลาไปนานขนาดไหนความรักของเรา คงอยู่ได้ หรือว่า beyond time อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นึกนึกหันไปมองนึกว่าไม่เข้าใจ
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งกินใจมาก <laughs> เพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยนะครับ
อ๋อเหรอ <laughs> ค่ะ
เห็นเห็นแววตาเลยมันออกมาจากข้างในจริงๆน่ารักมากๆเลยครับสุดยอดผมขอต่อเนื่องด้วยคุณซีเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ครับ
แต่ตอนนี้ผมมือสั่นนิดนึงนะฮะ
หนาวใช่ไหมฮะ
มือค่อนข้างสั่นเขาเรียกว่า Beyond Love นะฮะ Beyond Love
อ่า
รู้ว่าเขาเรียกว่าเราจะสูญเสียเอกราชเร็วๆนี้นะฮะมือเลยสั่นนะครับ
ครับผม
ก็คอนเซปต์ในวันนี้นะฮะน่ารักมากเลยทีเดียวตัวตัวผมเองก็ชอบนะฮะอย่างที่คุณเอมี่บอกนะ Al di là นะครับก็จะเป็น
ครับ
เอ่อเป็น theme song ของภาพยนตร์ ในยุค ห้าสิบ นะครับถ้าถ้าใครเคยเคยได้ดูเคยได้ดูไหมครับเคยได้ดูไหมฮะ
ผมได้ย้อนกลับไปชม
อ่า
มิวสิกวิดีโอนะฮะมีสองเวอร์ชันนะครับเพลงนี้มีสองเวอร์ชันสุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษรอไว้
ครับผม ครับ อ่าสุดยอดมากถ้าใครในใน
ครับผม